ณดินแดนแห่งหนึ่ง ได้บังเกิดจอมปีศาจร้ายที่กำลังคิดจะยึดครองโลกและมิติจักรวาลต่างๆมาเป็นของตน ฐานบัญชาการจึงได้ส่ง THAI SUPERHERO ไปตามหาผู้มีฝันมีไฟมีแรงบันดาลใจผู้มีคาแรคเตอร์ซุปเปอร์ฮีโร่เป็นของตนเองรวมไปถึงผู้สืบสานความสนุกในวัยเด็กต่างๆเพื่อนำพลังของพวกเขาเหล่านั้น มากำราบจอมปีศาจลงให้จงได้
เวลามองขึ้นไปบนนภาทำให้ฉันได้รู้ว่า บนท้องฟ้าที่มันแสนไกล คนไม่น่าจะไปถึง แต่บนดาวดึงส์คนก็ไปถึงฉันจึงทบทวนหวนคนึง ถึงฝันจะอยู่ไกลแสนไกลแต่มันคงไม่ไกลเพราะเรายังยืนอยู่บนโลกนี้ ไม่ทางไม่มีทางทางมันไม่มีจะทางดีดีไม่มีให้เดินก็จะเผชิญเดินเลยบนทางไม่ดีไม่ว่าจะมีขวากน้ำมาเหยียบไม่ยอม ฉันก็จะข้ามมัน ฉันก็จะย่ำมัน และไปให้ถึงฝัน THAI SUPERHERO
สนับสนุนโดยเว็บไซต์ เมทัลบิท ดอท คอม แหล่งรวมข่าวสารเกมการ์ตูนของเล่นและภาพยนตร์ เว็บไซต์คุ้มค่า ดอทคอม แหล่งรวมสินค้าสำหรับการเดินทางและสุขภาพอันน่าสนใจและคุ้มค่า
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสำหรับคนมีฝัน มีไฟ มีแรงบันดาลใจ THAI SUPERHERO ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวของบุคคล ผู้เป็นเจ้าของคาแรคเตอร์ซุปเปอร์ฮีโร่มาให้ชมกันเช่นเคย แต่ที่แปลกและแตกต่างจากเดิมนั้น คือบุคคลท่านนี้เป็นนักประติมากรรมปั้นพืช ได้ยินแบบนี้ชักสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าการปั้นพืชคืออะไร และเกี่ยวกับคาแรคเตอร์ซุปเปอร์ฮีโร่ได้อย่างไร อย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะ ฐานบัญชาการได้ส่งสัญญาณไปหาพี่ THAI SUPERHERO ให้ไปตามหาบุคคลท่านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราตามพี่ THAI SUPERHERO ไปกันได้เลยค่ะ
ช่วงพลังฝัน สนับสนุนโดยเว็บไซต์สะพานเหล็ก ดอท คอม แหล่งรวมสินค้าเกมการ์ตูนของเล่นและเสื้อซุปเปอร์ฮีโร่คุณกินเพจชี้เป้าชิมและแบ่งปันสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตให้คุณไม่พลาดเป้า
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้รับสัญญาณจากฐานบัญชาการไทยSUPERHERO ของเรานะครับ ให้ไปสัมภาษณ์คุณเก่ง Eco Action Art นะครับ ผู้มีคาแรคเตอร์ Tiger Mask One นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ เราไปชมกันเลย คุณเก่ง Eco Action Art คุณมี list รายชื่ออยู่ในรายการไทยซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ
งั้นเราไปกันเลย
เฮ้ยได้
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณเก่งนะครับ คุณเก่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเก่งมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
สวัสดีครับ ครับผมผมชื่อนพพรพลวิทูลนะครับ
ครับ ที่เห็นข้างหลังทั้งหมดนี่คือผลงานศิลปะของคุณเก่งทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผลงานศิลปะของคุณเก่งเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับ
ครับผมอ่างานศิลปะพวกนี้ผมเรียกมันว่า Eco Action Art นะครับ
ครับ ทำมาจากวัสดุอะไรครับเนี่ย
อ่าถ้าพูดก็อาจจะทึ่งนิดนึงนะครับมันก็คือผักตบชวาที่ลอยมากับแม่น้ำเจ้าพระยาในบ้านเรานี่เองนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือทำมาจากผักตบชวา
ใช่ครับ
นะครับ แล้วทำไมมันถึงชื่อว่า Eco Action Art ครับ
อ่าผมพยายามจะสื่อให้เห็นว่า อ่างานที่ผมทำเนี่ยมันเป็นศิลปะธรรมชาติ
ครับ
มันเกิดมาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นชื่อมันก็เป็น Eco Action Art เหมือนกับเป็นการอ่า reuse ธรรมชาติกลับมาสร้างมูลค่าให้มัน
ครับ
นะฮะ
นึกยังไงหรือคิดยังไงมีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้เอาผักตบชวามาทำงานโมเดลพวกนี้ครับ
คือ อ่าตอนแรกเลยนะครับผมผมผมไปเจอคุณป้าท่านหนึ่งที่เขาอ่ะสารงานเกี่ยวกับช้างม้าอะไรเงี้ยนะฮะอยู่ใต้สะพานลอย
ครับ
แล้วเขาใช้ผักตบชวาในการสานเพื่อขึ้นรูปพวกนี้
ครับ
ผมคิดว่า มันน่าจะขายได้ราคาดีกว่านี้ไหมถ้ามันเป็นรูปแบบ แบบอื่น เพราะว่าตัวนี้มันก็คือคนเขาก็ชินตาแล้วไงครับผม แล้วผมไปถามคุณป้าเขาว่าเขาขายในราคาเท่าไหร่ แกบอกว่ายี่สิบบาทผมถึงจะตกใจเลยว่าราคามันมันไม่ใช่แล้วแหละคือราคามันถูกไปสำหรับงานที่เป็นงาน handmade นะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะ ทำงานให้มันมีรายละเอียดหรือ ต้องการ คือเหมือนเราเหมือนเราเป็นตัวคนซื้ออะเราคิดว่าเราเราเป็นตัวคนซื้อคือเราต้องการอะไร
ครับ ครับ
ผมคิดว่าผมต้องการแบบนี้ผมก็เลยต้องทำออกมาแบบนี้
แล้วอย่างผลงานชิ้นแรกเลยนะครับเป็นเป็นผลงานอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ผลงานชิ้นแรกคือมันไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ครับผม
มันจะอยู่ในหนังสือแล้วนะฮะเพราะว่าชิ้นนี้เนี่ย
อ๋อ
ถูกซื้อไป โดยชาวต่างชาติมาที่บ้านเนี่ยนะฮะคือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากขายนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาเขาชอบมากๆเลยเขามากันเขาตั้งใจมากจริงๆคืออีกอย่างนึงเนี่ยผมจริงๆผมอยากจะ
ครับ
คือขอขอพูดผ่านทางรายการเลยก็ได้ว่า สำหรับตัวนี้เนี่ย คนที่ซื้อไปผมจำได้ว่ามีคนไทยมาด้วยนะ คือยังไงเนี่ย ช่วยติดต่อผมกลับมาอีกทีหนึ่งละกัน
ครับผม
คือคือผมผมมีอะไรบางอย่างที่จะมอบให้เขา
ครับผม
นะครับ
อ๋อก็เรียกว่าถ้าเกิด
ครับ
คุณผู้ชมนะครับที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ
ครับ
รู้จักนะครับผู้ที่ซื้ออ่าคาแรคเตอร์ตัวนี้ไปนะครับหุ่นตัวนี้ไปนะครับกดติดต่อมา
ชิ้นนี้ไป ใช่ครับ
หาคุณเก่ง
ครับผม
นะครับผมแต่ละชิ้นแต่ละงานเนี่ยใช้เวลาทำนานไหมครับ
แต่ละตัวเนี่ยละ เวลาจะไม่เท่ากันแต่ละ
ครับ
บางบางตัวเนี่ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์บางตัวใช้เวลาเป็นเดือนก็มีบางตัว
ครับ
สองวันสามวันนี้ก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อและตอนที่คุณเก่งทำเนี่ยคุณเก่งได้จินตนาการมาจากอะไรครับคือเรียกว่าไปลอกแบบคนอื่นเขาหรือไหมหรือว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ในดวงใจของเราเออเราอยากทำตัวการ์ตูนตัวนี้ตัวนั้นหรือว่าเป็นจินตนาการของเราเองครับ
อ๋อสัดส่วนใหญ่ในงานของผมเนี่ยจะเป็นงานจินตนาการนะครับ
ครับ
เป็นคือบางทีเรา เราได้รับ inspiration จากที่อื่นมา อย่างสมมุติว่าเอ้ยเราดูหนังเรื่องนี้ เราน่าจะมี หุ่นยนต์หรือฮีโร่ประมาณนี้แต่ว่าเป็นของประเทศเราเองอะไรอย่างเงี้ยผมก็ image ขึ้นมาจินตนาการขึ้นมา
ครับก็ จินตนาการขึ้นมาเอง
ครับผมครับ
นะครับ คุณเก่งครับ เห็นว่าคุณเก่งก็มี character ตัว ซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเองด้วย
ค่ะใช่ครับใช่ครับผมครับผม
นะครับ เป็นตัวอะไรครับผม
ตรงตัวนี้เลยฮะ อ่าชื่อเขาชื่อ Tiger Mark One นะครับ
ครับผม
คือตัวนี้เลยครับ
คือตัวนี้เลยนะครับโหเรียกว่าเป็นผลงานที่ว่าโหละเอียดอ่อนมากเลยนะครับใช้เทคนิคมากมายเลย
ใช่ครับผม <laughs> ครับ ครับผม
นะครับผมอย่างนี้มีเทคนิคอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีการสาน การตัดแปะ การ บิดงอต่างๆผสมผสานกันนะครับให้มันเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
จะสังเกตดูว่ารายละเอียดจะค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
จะมีมุมซึ่งผักตบชวาเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ
ครับ
ผักตบชวาเนี่ยมามันเป็นเส้นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราต้องตัด ออกมาเพื่อให้มันเป็นมุม
ครับ
เราต้องเอามันมาต่อกันเพื่อให้มันเหมือนกับกระดาษเวลาเราตัดให้มันเป็นมุมเป็นเหลี่ยมในการจัด องค์ประกอบมันนะครับ
ครับผม อย่าง Tiger Mark One เนี่ย
ครับ
นะครับ เราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ ถึงทำตัวนี้ขึ้นมา
คือตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมไปดูหนังเรื่องหนึ่งมา ผมเลยได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนั้นหนังเรื่องนั้นชื่อ
ครับ
Pacific Rim ผม
อันนี้ตัวนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง Tiger Mark One เนี่ยนะครับ
ครับ
คือเรื่องราวของ Tiger Mark One เขาเป็นยังไงครับเนี่ย
อ่าคือเรื่องราวของ ตัวนี้นะครับผมผมผมจินตนาการว่า
ครับผม
คือประมาณว่าเมื่อสัตว์ประหลาดมาบุกที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีหุ่นยนต์ที่มาคอยรบใช่ไหมฮะเหมือนกับในเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะมีหุ่นยนต์ประจำประเทศนะฮะ นี่ก็เป็นหุ่นยนต์ประเทศเราก็จะมีคนขับคนขับนี่ก็จะประมาณว่า
ครับ
คือเขาต้องมีสองคนใช่ไหมฮะในในเนื้อเรื่องคือคนขับหุ่นยนต์นี่ต้องมีสองคน
ครับ
สองคนนี้เนี่ยเขาจะต้องสื่อจิตใจถึงกันได้เพราะฉะนั้นคนขับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบนักมวยไทย
อืม
นะฮะ ส่วนคนขับคนที่สองเนี่ยเป็นนักดาบคือแบบเป็นลูกศิษย์จาก จาก ผู้ไทยสวรรค์เลย
ครับ
นะฮะเป็นนักดาบแล้วเขาก็ มาร่วมกันเหมือนถูกเชิญจากรัฐบาลเพื่อให้ มามาขับหุ่นตัวนี้แต่หุ่นตัวนี้เนี่ยมันพิเศษอยู่ตรงที่ว่า มันถูกปลุกเสกโดยสำนักสำนักหนึ่งฮะ
ครับ
เสกขึ้นมาจากหุ่นพยนต์
ครับ
จากการสานหุ่นพยนต์ให้เป็นหุ่นตัวใหญ่
โอ
ใช่ครับผมแล้วก็สองคนนี้ก็จะเข้าไปเหมือนใส่ดวงจิตเข้าไปแล้วก็บังคับด้วยสมาธิอย่างเงี้ยครับ
้ อืม ทำไมเราถึงให้ชื่อ Tiger Mark One ครับเนี่ย
ไปถึงฝัน ซุปเปอร์ฮี